ทำวัตรเย็นแปล อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสา มิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ กราบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ตังโขปนะภควันตังเอวังกัลยาโนกิติสัทโทอภุคโต ก็กิติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่า อิติปิโสภควา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อะระหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจารณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภาควาติ เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ดังนี้ พุทธวารหันตวรตาทิคุณาภิยุโต พระพุทธเจ้าประกอบด้วยคุณ มีความประเสริฐแห่งอรหันตคุณเป็นต้น สุทาพิยานกรุณาหิสมาคตโต มีพระองค์อันประกอบด้วยพระญาณและพระกรุณาอันบริสุทธิ์ โพเทสิโยสุชนะตังกมลังวาสุโร พระองค์ใด ทรงกระทำชนที่ดีให้เบิกบาน ดุจอาทิตย์ทำบัวให้บาน วันทามหังตมรณังศิรสาชิเนยทัง ข้าพระเจ้าไหว้พระชินสีผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว พุทโธโยสัพพปานินางสรณังเขมมุตตมัง พระพุทธเจ้าพระองค์ใด เป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ปัทมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนัง ข้าพระเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่หนึ่งด้วยเสียงกล้าว พุทธัสสะหัสมิทาสีวะ พุทโธเมสามิกิสโร ข้าพระเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นนาย มีอิสระเหนือข้าพระเจ้า พุทโธทุกขสาคาตาจวิทาตาจหิตัสเม พระพุทธเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์ และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า พุทธัสสาหังนิยาเทมิสริรันชีวิตังจิทัง ข้าพระเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้า วันทันตีหันจริสามิ พุทธเสวะสุโพธิตัง ข้าพระเจ้าผู้ไหว้อยู่จะประพฤติตาม ซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้า นาทิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพระเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพระเจ้า เอเตนะสัจวัชเชนะวัชเชยังสัตถุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพระเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา พุทธังเมวันธมานายยังปุญญังปสุตังอิทะ ข้าพระเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้นหมอบกราบ กาเยนะวาจายาวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี พุทเทกุกมังปะกตังมยายัง กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพระเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า พุทโธปฏิคันหตุอัจจยันตัง ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น การันตะเรสังวริตุงวพุทเท เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไป สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิติโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อาการิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้ สวากขาตตาทิคุณโยควเสนะเสยโย พระธรรมเป็นสิ่งที่ประเสริฐเพราะประกอบด้วยคุณ คือความที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้น โยมัคคปากปริยัติวิโมกขเพโท เป็นธรรมอันจำแนกเป็นมรรคผล ปริยัติและนิพพาน ธัมโมกุโรกปัตนาตถาธาริธารี เป็นธรรมทรงไว้ซึ่งผู้ทรงธรรม จากการตกไปสู่โลกที่ชั่ว วันทามหันตมหรังวรธรรมเมตัง ข้าพระเจ้าไหว้พระธรรมอันประเสริฐนั้น อันเป็นเครื่องขจัดเสียซึ่งความมืด ธัมโมโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง พระธรรมใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ทุติยานุสติทานังวันทามิตังสุเรนัง ข้าพระเจ้าไหว้พระธรรมนั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สองด้วยเสียงกล้าว ธัมมัสสาหาสมิทาสีวะธัมโมเมสามิกิสโร ข้าพระเจ้าเป็นทาสของพระธรรม พระธรรมเป็นนาย มีอิสระเหนือข้าพระเจ้า ธัมโมทุกขสาคาตาจวิทาตาจหิตสเม พระธรรมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า ธัมมัสสาหังนิยาเทมิสริรันชีวิตังจิทัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระธรรม วันทันตีหันจริสามิธัมมัสเสวะสุธัมมตัง ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่จะประพฤติตามซึ่งความเป็นธรรมดีของพระธรรม นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวัชเชนะวัชเชยังสัตุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ธัมมังเมวันธมานายะยังปุญญังปสุตังอิทะ ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระธรรม ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ สาเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสเตชะสา อันตรายทางปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้น หมอบกราบ กายเยนะวาจายวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ธัมเมกุกมังปะกตังมยายังกรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม ธัมโมปฏิคันหตุอัจจยันตัง ขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษร่วงเกินอันนั้น การันตะเรสังวริตุงวธัมเม เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในการต่อไป สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยะทิทางได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุครา คู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสะภควโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุเนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุเนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขิเนยโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน อัญชลีกรณิโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้ สัทธัมมโชสุปฏิปติคุณาทิยุโต พระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรม ประกอบด้วยคุณ มีความปฏิบัติดีเป็นต้น โยทัพพิโทอริยบุคคลสังคเสโท เป็นหมู่แห่งพระอริยบุคคลอันประเสริฐแปดจำพวก ศีลาธิธรรมปวราสยกายจิตโต มีกายและจิตอันอาศัยธรรม มีศีลเป็นต้นอันบวร วันทามหันตมาริยานาคนังสุสุทัง ข้าพระเจ้าไหว้หมู่แห่งพระอริยเจ้าเหล่านั้น อันบริสุทธิ์ด้วยดี สังโฆโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง พระสงฆ์หมู่ใด เป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ตติยานุสติฐานังวันทามิตังสิเรนะหัง ข้าพระเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สามด้วยเสียงกล้าว สังฆัสสะหัสสมิทาสีวะสังโฆเมสามิกิสโร ข้าพระเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์ พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพระเจ้า สังโฆทุกขสาคาตาจวิทาตาจหิตัสเม พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า สังฆัสสาหังนิยาเทมิสริรันชีวิตังจิตทัง ข้าพระเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระองค์ วันทันตีหังจริสามิสังฆโสปฏิปันนตัง ข้าพระเจ้าผู้ว่าอยู่จะประพฤติตามซึ่งความเป็นปฏิบัติดีของพระสงฆ์ นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพระเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวัชเชนะวัชเชยังสัทุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพระเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา สังฆังเมวันธมานายะยังปุญญังปสุตังอิทะ ข้าพระเจ้าผู้ว่าอยู่ซึ่งพระสงฆ์ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัจจเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้นหมอบกราบ กายเยนะวาจายวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี สังเคกุกมังปะกตังมยายัง กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพระเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ สังโฆปฏิคันหตุอัจจยันตัง ขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษร่วงเกินอันนั้น การันตะเรสังวริตุงวสังเค เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไป จบคำทำวัตรเย็น